พิกัดตลาดเทิดไทยพี่น้องร้านยินดีขาหมูพี่น้อง ฝนตกตามเคยพี่น้องรุ่นกันยาวๆฝนตกครับพี่น้องการค้าการขาย มันบ่แน่นอนพี่น้อง ขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนพี่น้อง ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วบรรยากาศพี่น้องมานี่ฝนตกพี่น้อง อัดมาเต็มที่พี่น้อง สีขายเบิดบ่พี่น้องนี่ ฝนก็ตกค่ำพี่น้องสิมีหมองแซ่บ่เอาใจซอยลุงสันพี่น้องเด้อ ยาวๆไปพี่น้อง ทางเยือนพี่น้องขึ้นไม่เต็มที่พี่น้อง มีทั้งกับข้าวกับแกล้มพี่น้อง กับข้าวกับแกล้มกับข้าว50 บาทกับแกล้ม100พี่น้องยาวไปยาวไปพี่น้อง แต่ว่าฝนตกพี่น้อง มันสิเป็นจังไดบ่ฮู้อยู่พี่น้อง ขาขายหัวบ่ดีบ่มีหม่องแซ่เลยพี่น้องมื้อนี้ อัดมาเต็มที่แต่ฝนตกครับพี่น้อง เอาใจใส่พี่น้องใจใส่กัน พิกัดตลาดเทิดไทยพี่น้องร้านยินดีขาหมูพี่น้อง ฝนตกตามเคยพี่น้องลุ้นกันยาวๆลุ้นกันยาวๆพี่น้อง ตกคู่มือพี่น้องอัดของมาเต็มที่แต่ว่าฝนตก แค่นี้พี่น้องดีใจอยู่มีลูกค้าย่างมา2-3 คนพี่น้อง